พฤติกรรมราคาแบบที่3เนาะลักษณะแท่งเทียนเขาจะมีลักษณะที่เขียวยาวใหญ่ค่ะเขาจะเล่นแบบเยอะมาก หรือหลาย ๆ สำนักเขาเรียกว่า Mother Bar แต่ Ultra Cap Trader ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของ Mother Bar เท่าไหร่นะคะฉีกทุกกฎที่คุณเคยเรียนมาต่อให้ Mother Bar มันแท่งยาวใหญ่แค่ไหน มันก็ไม่ได้การันตีว่าหุ้นตัวนั้นจะเป็นระยะมหาชน ในสิ่งที่ Ultra Cap Trader สอนเนี่ยมันมีลึกกว่านี้มากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเนาะที่เอามาให้ทุกคนได้รู้ว่าหุ้นซิ่งเนี่ยจริง ๆ มันดูจาก free float ไม่ได้ มันก็จะต้องดูจากพฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ และถ้าใครนะที่สนใจนะคะที่อยากจะเป็นนักล่าหุ้นซิ่งเนาะ เบื่อและกับการที่ต้องแบบไปล่อคนนู้นทีคนนี้ทีนะคะ อยากมีความรู้เป็นของตัวเองก็มาเจอกันกับหลักสูตร Survivor Trade ราคาพิเศษเพียง 19,990 บาทเท่านั้น เราเรียนกัน 3 วันนี่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอ้ยจะจำไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครูมีคอร์สออนไลน์นะคะ ในส่วนของทฤษฎีให้ดูย้อนหลังด้วยเนาะจำไม่ได้ก็กลับมาทบทวนได้ตลอด